กุ้งกระเทียมพริกไทยจ้า มันกุ้งฉ่ำๆนัวๆกระเทียมกรอบๆหอมพริกไทยและเหล้าจีนนะจ๊ะ กุ้งเนื้อเด้งๆหวานๆเค็มๆอ่อนๆโอ้เธอจ้า ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้นกด save ไปเลยนะแถมข้าวผัดกระเทียมกุ้งไว้ด้วยค่ะ อ่ะเจียวกระเทียมนะเจียวพอเหลืองนะคะ ระดับนี้เราใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราเทออกนะคะ เหลือกระเทียมไม่หน่อย เนี่ยกุ้งฉันเก็บมันไว้นะคะ อย่าล้างมันออกนะหูสำคัญเลยน้ำตาลครึ่ง น้ำมันหอย2ผงปรุงรสนิดหน่อยซีอิ๊วขาวนิดนึงพริกไทยแล้วแต่ชอบใส่เหล้าจีนไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมเนี่ยเธอก่อนขึ้นฉันเหยาะแม็กกี้ไปหน่อยโรยกระเทียมเจียวนะจ๊ะเธอจ๋า ไม่ได้ใส่น้ำเลยเนี่ยมันกุ้งออกล้วนๆเธอ เสร็จแล้วเนี่ย กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยของฉันเนี่ย เสร็จแล้วนะเธอ กุ้งมันจะเด้งหวานกระเทียมกรอบๆเค็มๆหวานๆเจอหอมเหล้าจีนหอมพริกไทยเธอก้นกระทะใครจะทิ้งนะตีมือนะเอาข้าวลงมาผัดเธอแล้วโรยกระเทียมเจียวนิดนึงใครชอบรสดีเดาะลงไปหน่อยโอ้โหเธอบอกฉันนะบอกได้เลย ข้าวอย่างเงี้ยอร่อย